สวยสดงดงามมากนะครับ ขบวน ของโรงเรียนทรายมูลวิทยานะครับ ก็สวยงามที่สุดก็คณะคุณครูจากโรงเรียนทรายมูลวิทยานี่นะครับ พร้อมยัง ไม่แพ้ขบวนนักเรียนเลยนะครับ
นี่คือท่ารำดั้งเดิมนะครับมานะครับ นี่คือท่ารำของภาคอีสานพี่น้องสังเกตไปเด้อ และได้เป็นตามครับตรงนี้การเตะขา เริ่มมาจากการเตะก้าวนะครับ ซ้อมก้าวอย่างเตะขา บุญบั้งไฟบุญเดือนหกก่อนจะลงแข่งหน้านะครับ ก็ต้องมีการ สนุกสนานครับ จังหวะสุดท้ายครับพี่น้อง
ทางด้านหลังนะคะ ขอต้อนรับท่านดีเจต้นหอมนะคะ ลูกหลานชาวอำเภอทรายมูลของเราเป็นดีเจชื่อดังในจังหวัดยโสธรนะคะกำลังทำการไลฟ์สดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลทรายมูล เทศบาลตำบลทรายมูลของเราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เคลื่อนมาตรงหน้าประธานแล้วก็ค่อยย้ายออกนะครับหัวแถวพาออกเลยนะครับ
สวยงามมาก
ตามด้วยริ้วขบวนป้ายผาแดงนางไอ่นะครับป้ายคำขวัญพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็พานพุ่มเงินพุ่มทองแล้วก็ขบวนรถไฟบั้งไฟเอนะครับ
มองคณะนางรำ
เห็นครับที่ที่อธิบายไปแล้วนะครับเจไดนะครับ นี่เจไดนะครับเนี่ยหลานชายนะครับแล้วก็โอมนะครับแต่ก่อนเป็นมือกลองนะครับเปลี่ยนมาเป็น นักแสดงแล้วนะครับ ตีกลองมันไม่มันคุณครูนะ
มองคณะนางรำจากโรงเรียนทรายมูลวิทยาของเราค่ะ
คณะนางรำนะครับนำโดยคุณครูสุนทราชัยกลิ่นเทศนะครับ แม่รุนของเรานะครับมาแล้วนุ่น คุณครูพี่เลี้ยงผมนั่นน่ะ <laughs>
ฟ้อนฟ้อนงามคัก
โอ้ยคืองามแต่ครับคืองามแต่
สวยงามมากเลยนะคะ ดิฉันดูแล้วยิ้มตามเลยค่ะ
เป็นแถวเป็นระเบียบ้
โอ พ่นอ่ะพ่นอ่ะ
ฟ้อนก็งาม
แม่จูมมาลงไปบ่น้อยอีแม่จูมเนาะ
<laughs> ขอบคุณนะครับขบวนแห่บั้งไฟโรงเรียนทรายมูลวิทยา
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับเชิญครับคณะครูทุกท่านนะครับ
นะครับ
ลูกๆสายมูลวิทยานะครับป้ายคำขวัญเลยนะครับมาเลยครับเคลื่อนมาเลยลูกเคลื่อนมา เคลื่อนมาตรงกลางเวทีนะครับเคลื่อนมาเลยนะครับ
ขอบคุณท่านคณะครูอาจารย์นะคะ จากโรงเรียนทรายมูลวิทยา
โอเคครับ
ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟกับเทศบาลตำบลทรายมูลของเราค่ะ